Ranger Raptor ท็อปสุดของเรานะคะกระบะสายพันธุ์แกร่งตัวแรงสุดแล้วนะ Raptor 2.0 ดีเซลค่ะ ราคาพิเศษเดือนนี้เลยนะคะ Ford จัดให้พิเศษมากๆเลย 1,699,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษที่เหมาะสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเรานะคะ แล้วก็เป็นสีดำคันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อมากๆ แล้วก็รอพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพาไปชมรอบๆคันกัน ว่ามีอัปเดตชุดแต่งอะไรเข้าไปเพิ่มกันบ้างค่ะสำหรับ Raptor นะคะ บอกเลยว่ากระจังหน้าเขาดีไซน์คือใหญ่มาแล้วนะ เป็นรูปทรงของ Raptor ของเรานะคะ แล้วก็ตัวถังก็เป็น wide body นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวถังก็ใหญ่ที่สุดใน segment ของ Ranger ของเราแล้วนะคะ ตัวหนังสือ FORD Ford สีดำแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ จับคู่กันเลยกับตัวไฟหน้าที่เป็น Matrix LED นะคะ เป็นท็อปสุดของไฟหน้าเราเลย ปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติ ลดแสงแยงตาด้วยนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงให้อัจฉริยะมาพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งใครที่ใช้รถที่เป็นตัวท็อปนะคะ บอกเลยว่า ได้มาเป็นแบบตัวท็อปแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ระบบการขับขี่ในรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เทคโนโลยีการขับขี่จัดเต็มมาให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ รักษาระยะห่างจากคันหน้าให้ด้วยนะคะ พร้อมกับทำงานไปจนถึงจุดหยุดนิ่งให้นะคะ มี Lane Centering มี Lane Keeping ให้หมดเลยนะคะ เตือนว่ารถออกนอกช่องทาง ควบคุมรถให้อยู่กึ่งกลางเลนก็มีมาให้หมดนะคะ พร้อมกับตัวกล้อง 360 องศา มีมาให้ครบค่ะ ด้านหน้ายังมีระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตัวจับคนเดินถนนให้ด้วยนะคะ ซึ่งครบครันมากๆเลยนะ การโซนด้านหน้าค่ะ เห็นไหมเขาตัดกันด้วยสีที่เป็นสีโครเมียมให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าค่ะ มีมาให้อีกเช่นกันนะ ด้านล่างสุดสำหรับของตัว Raptor ก็มีห่วงลากจูงค่ะ มีมาให้ถึง 2 จุดเลย ใครที่เป็นสายลุยสายออฟโรดแบบนี้นะคะ ก็ถูกใจเจ้า Raptor แน่นอนค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ด้านข้างนี่ก็ใช้เป็นคิ้วล้อเดิมๆ แล้วก็ล้อและยางเดิมจากโรงงานเลยนะ ล้อเนี่ย มาพร้อมกับตัวยาง BF Goodrich ของเราซึ่ง ตัวยางก็เน้นลุยมากๆอยู่แล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ช่วงล่างก็ใช้เป็นช่วงล่างเดิมเลยในรุ่นของตัว Raptor ของเราเนี่ย ด้านหลังไม่ได้เป็นแหนบนะ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นวัดลิงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ BF Goodrich ตัวยางตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ลุยได้ทุกที่นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับสายลุย ด้านข้างตัวรถนะคะ เห็นไหมตัวแก้มด้านข้างนะคะเขาก็จะมี ระบายอากาศแบบนี้ให้นะคะ ก็เป็นดีไซน์เฉพาะของตัวรุ่น Raptor แล้วก็มีด้านบนด้วยเห็นไหมคะนี่ มีเฉพาะของ Raptor เลยนะคะ ช่วงนี้ Raptor ขายดีมาก ๆ เลยทั้ง 2.0 ที่เป็นดีเซล แล้วก็ 3.0 ที่เป็นเบนซินนะคะ แล้วก็ดีเซลเนี่ยก็ราคาพิเศษ1,699,000ค่ะทุกคน รีบจองกันนะคะ ใครที่สนใจนะ กระจกมองข้างค่ะ มีกล้อง 360 องศาแบบนี้นะคะ พร้อมกับกระจกพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มี blind spot เตือนรถในจุดบอดให้เราด้วยนะคะ ด้านบนอีกนิดนึงนะคะ ด้านบนมีติดเพิ่มเป็นตัวราวหลังคานะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นราวหลังคาของรุ่น Wildtrak นะ ซึ่งตัวหลังคาก็จะเป็นสีโครเมียมให้แบบนี้ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยราวหลังคาที่เป็นสีโครเมียมก็เด่นเลยเข้ากันมากๆนะคะ บันไดข้างค่ะของ Raptor นี่เน้นลุยนะบันไดข้างนี่ก็มาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะดีไซน์ของตัวบันไดข้างก็ 2025 นี่เขาดีไซน์มาใหม่แล้วแต่ไม่ต้องกลัวก็คือ เขาเรียกว่ายังคงทนแข็งแรงนะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะด้านท้ายรถนะคะ มีติดเพิ่มเป็นตัว sport bar ค่ะ ดีไซน์ของตัว sport bar ก็คือเหมือนรุ่น Wildtrak เลย เอาง่ายๆก็เป็น sport bar ของรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็น 2 ชั้นให้แบบนี้ พร้อมกับตัวด้านหลังที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวนี่ค่ะ เห็นไหม เป็นตัว roller ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งงานตัว roller ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นการของศูนย์นะคะ รับประกันตาม ของศูนย์เลยนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ ติดพร้อมใช้งานให้เลย ใครที่ ซื้อรถ Raptor นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คือตัวที่เป็น roller จากโรงงานเนี่ยมันไม่มีแล้วเนาะฟอร์ดไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ หายไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวอย่างที่นายบอกค่ะ เราก็ยังมีตัว roller ที่สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ก็เป็นงานของศูนย์อีกเช่นกันนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ บอกเลยแล้วก็รับประกันคุณภาพของศูนย์ไปเลยนะ กระบะ liner ของ Raptor ก็มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝาปิดด้านท้ายเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบผ่อนแรงให้นะคะ พอปิดปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะคะรถล็อก roller ล็อกนะคะ ตัวฝาท้ายตรงนี้ของ Raptor ก็ล็อกอีกเช่นกันนะ กล้องถอยหลังค่ะนี่อยู่บริเวณนี้นะคะ มีกล้องถอยเราเตือนรถเตือนเมื่อรถถอยหลัง ก็มีให้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเนาะพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น LED ให้นะคะ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานก็พร้อมลุยพร้อมลากจูงมาให้เรียบร้อยเห็นไหมคะเจ้าตัว Raptor นี่เขาก็จะมีห่วงแบบนี้ห่วงลากจูงนะคะ ซึ่งไอตัวห่วงตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ พร้อมลุยมากๆค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวไปดูในรถอีกนิดนึงนะคะ Raptor เรารีวิวกันบ่อยเพราะว่า กลุ่ม Raptor ขายดีมากๆค่ะ คอนโซลก็ดีไซน์แบบของ Raptor เลยเห็นไหมตัดด้วยสีแดงให้แบบนี้นะคะ Airbag มีให้7จุดเสริมหัวเข่าไปด้วย พร้อมกับตัวจอตรงกลางที่เป็น 12 นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทัชสกรีนค่ะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ด้านล่างก็มีชาร์จไร้สายให้นะ USB Type C มีให้ครบพร้อมกับตัวหัวเกียร์ที่ อ่ะตัวท็อปของเรานะคะ ก็เป็นหัวเกียร์แบบสั้นเป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 speed นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ e-shifter พร้อมกับตัวนี่ค่ะ Drive Mode นะคะ เวลาเราใช้งานนะคะสำหรับ4x4 ตัวนี้ เฉพาะรุ่นที่เป็น Raptor นะ เราจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกกันถึง 7 โหมดมาพร้อมกับตัว 4A นั่นเองค่ะ ก็พร้อมมาก ๆสำหรับสายลุยเนาะตัว A ก็เป็น Auto Start Stop นะคะ มีปุ่ม Off Road ให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวนี้ก็ดิฟล็อกหลังไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ center เนาะ มีให้แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ อย่างที่บอกรักษาระยะห่างจากคันหน้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอที่เป็นดิจิตอลคือไซส์ใหญ่มาเลยเป็น 12 นิ้วนะคะ คู่กันกับตรงกลางที่เป็น 12 กับ 12 เหมือนกันเลยนะคะ ระบบ Push Start ให้นะคะ ฝั่งนี้ก็ควบคุมระบบไฟให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะ ตัวเขาเรียก paddle shift เนาะ Raptor ก็ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนก็คือมีมาให้ครบนะคะ สำหรับสายลุยของเรานะคะ ใครที่สนใจรุ่นของ Raptor น้องไอย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ 1,699,000 ราคานี้เป็นราคาที่น่าสนใจมากๆ แล้วลูกค้าที่ออกรถ Raptor ช่วงนี้นะคะ ก็คือสนใจราคานี้กันเยอะนะคะ ช่วงนี้ Raptor ออกกันเยอะมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้ของดีแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากได้รถลุยๆแบบถูกใจคันเดียวแล้วจบนะ แนะนำเป็นรุ่น Raptor เลย อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็โทรมาได้ที่ 0981152665 ค่ะ โปรดีๆมีที่นี้ที่เดียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ